ทนายเดชาก็เอาด้วยนะเอาทุกเรื่องเลยหมู่นี้
ค่ะ
<laughs> ทนายเดชาก็โพสต์ทำนองว่านี่ผิดกฎหมาย ทีมข่าวก็เลยต้องโทรไปถามฮะมันผิดกฎหมายอะไรยังไงบ้างไหนทนายเดชาเล่าสิ
รุนแรงเป็นการประจานไงเป็นการไปก้อนผมเด็กต่อหน้าเด็กคนอื่นอะไรต่างแล้วคำพูดคำจามันก็ชัดเจนนะเหมือนเนี่ยข่มเหงรังแกเด็กอะนะไอ้เงี้ยก็มีความผิดฐานข่มเหงรังแกผู้อื่นในต่อหน้าธารกำนันอะมันอับอายอะอยู่ดีมีคนมาก้อนผมเราอะนะก็เป็นการทำร้ายร่างกายอะแต่ไม่ถึงกับเป็นอันตรายสาหัสนะฮะเป็นความผิดลหุโทษก็มีโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนนะครับเพราะว่าการที่เราไปทำร้ายร่างกายจิตใจเด็กโดยการไปไถผมเนี่ยมันทำไม่ได้เราอาจจะออกกฎระเบียบเรื่องผมยาวเนี่ยถ้าเขาไม่ปฏิบัติเนี่ยเราก็จะไปยุ่งกับเนื้อตัวร่างกายของเด็กไม่ได้มันไม่มีกฎหมายทำได้ก็
ครูมีสิทธิ์แค่ตักเตือนหรือลงโทษตามระเบียบไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งถึงเนื้อถึงตัวเด็กหรือทำร้ายจิตใจทำให้อับอายเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือน แต่อันนี้คือตามข่าวก็คือเขาคุยกันได้นะคุณครูกับนักเรียนเขาขอโทษขอโพยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทนายเดชาบอกเอาผิดได้โทษอาญาจำคุกไม่เกิน1 เดือนครับ